สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกเรือขุดมหากาฬพังงา FC ครับ วันนี้ เป็น เทปที่อยากจะนำเรียนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับว่า วันนี้เรามีการคัด นักกีฬาฟุตบอลของพังงา FC นะครับเพื่อฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาวันนี้นะครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับนักฟุตบอลมา จากหลายที่หลายแห่งนะครับเรียกว่ามากันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อมาขอเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลพังงา FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแห่งนี้ และเดี๋ยวผมก็จะได้ทำความรู้จักกับนักกีฬาหรือว่านักฟุตบอลที่มาจากหลายๆที่แล้วก็จะไปสอบถามจากโค้ช ผู้ช่วยโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมในเรื่องของเป้าหมายนะครับเป้าหมายในเรื่องของการทำทีมพังงา FC ฤดูกาลนี้นะครับว่าเรามีเป้าหมายอย่างไรมีงบประมาณแค่ไหนนะครับสปอนเซอร์มีไหม อะไรต่างๆนะครับช่วงที่พัก ฤดูกาลเราก็เงียบๆไปหน่อยนะครับเราก็มีเรื่องอื่นมา แนะนำกันแต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับได้เวลาที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพังงาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่จะได้ชมที่จะได้เชียร์ลูกหลานของทุกท่านนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับดูบรรยากาศแล้ว โอ้โหถือว่าสนามกีฬากลางจังหวัดพังงาของเราก็ เต็มไปด้วย เต็มไปด้วยมนต์ขลังแล้วอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอยากจะมาชมอยากจะมาเที่ยวที่นี่อยากจะมาเชียร์นักฟุตบอลของพังงา FC เชิญได้เลยนะครับฤดูกาล 2015 รู้สึกจะเริ่ม วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับวันแห่งความรัก ก็จะเปิดสนามพร้อมกันทั่วประเทศนะครับทั้ง3 Thailand Premier League นะครับ ยามาลีกวันแล้วก็ AIS ลีกภูมิภาค ทั่ว ทั้งประเทศครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพังงาผมเองก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาชมได้มาเชียร์กันเยอะๆพี่น้องครับคือปัจจุบันนี้เรื่องของฟุตบอล ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างฟุตบอลไทยที่เราได้ติดตามกันอยู่ในปัจจุบันนี้ชุดที่ได้แชมป์ซีเกม ได้ที่ 4 เอเชียนเกมและได้แชมป์ AFF Suzuki ครับก็ เป็นชุดที่ทำให้พี่น้องชาวไทยได้มีความสุขได้มีความสนุกสนานได้มีเวลาติดตาม ได้มีเวลาไปเชียร์ฟุตบอลกันนะครับอย่างที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ตั๋ว 50,000 ใบขายแป๊บเดียวนะครับอยากให้สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาของเราเป็นแบบนี้บ้างนะครับเป็นแบบนี้บ้างผมว่ากำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังใจให้กับ นักเตะนะครับหรือว่ากำลังใจให้กับ กองเชียร์ด้วยกันกำลังใจให้กับโค้ชสตาฟโค้ชหรือคนที่ทำทีมโดยเฉพาะผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ต่างๆนะครับอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับหรือไม่ถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆนะฮะติดตามชมทาง เคเบิลทีวีช่อง 501 ได้นะครับทุกครั้งที่มีการแข่งขันในบ้านที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแห่งนี้เราก็จะมีการถ่ายทอด สดทางช่อง 501 พังงาเคเบิลทีวีให้กับสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเคเบิลทีวีได้รับชมกันนะครับสำหรับเกมที่สนามแห่งนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะไป สัมภาษณ์น้องๆที่มาขอเป็นสมาชิกมาขอเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรพังงา FC ที่สนามแห่งนี้นะครับอย่างใดก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการนะครับเอกการยางโคกลอยกฤษณากรแก๊สโปรอาร์ตสื่อโฆษณาครบวงจรและก็พังงาเคเบิลทีวีนะครับต้องขอขอบคุณ รวมไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับนักเตะที่ทราบข่าวจากการเปิดคัดตัวนักฟุตบอลที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงานะครับเพื่อจะมาเป็นสมาชิกของพังงา FC นะครับคนแรกที่ผมจะ สัมภาษณ์อยากจะถามเขาเลยนะครับชื่ออะไรครับ
คนึงหาบัวผุดครับผม
คันหนึ่งหาบัวพุทธนะมาจากไหนครับ
ภูเก็ตครับ
จากจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ทราบข่าวการคัดเลือกนักกีฬาพังงา FC จากไหนครับ
จากนักเตะที่เดินสายด้วยกันเคยเล่นอยู่ในพังงา FC อยู่แล้วครับผม
อ๋อจากนักเตะจากเพื่อนนะคิดว่าจากเพื่อนนะ
ครับผม
คิดว่า ตัวเราเนี่ยมี ศักยภาพพอที่จะมาเป็นสมาชิกของพังงา FC ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ได้นะ
ได้ครับ
มั่นใจ 100%
100% ครับ
100% นะเมื่อ คิดว่าถ้ามาอยู่ในสโมสรพังงา FC สโมสรพังงา FC จะให้อะไรเราได้บ้าง
สิ่งแรกคือ ความเป็นมืออาชีพครับ
ครับ
ความเป็นมืออาชีพก็แล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นเรื่องเทคนิค เรื่องการ entertain
ครับ
ในเกี่ยวกับฟุตบอลครับผม
นะฮะ กลับกัน เมื่อได้มาเป็นสมาชิกของพังงา FC คิดว่าเราจะให้อะไรกับพังงา FC และพี่น้องชาวจังหวัดพังงาครับ
สิ่งที่ข้อแรกเลยที่อยากให้ก็คือ อยากให้แฟนบอลมีความสุขครับผม
ครับ
แล้วก็อยากให้ สิ่งดีๆกับนักเตะภายในทีม
ครับ
ก็ถึงสังคม
ฮะ
ภายในทีมแล้วก็ความมีน้ำใจกันครับผม
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
แบ็คขวาครับผม
แบ็คขวา ถามนิดนึง อายุเท่าไหร่ครับ
27ครับ
27คิดว่าเราเหมาะสมที่จะเล่นตำแหน่งแบ็คขวา ได้ไหม27 ปี
ได้ครับผม
ได้นะ
ร่างกายยังพร้อมครับ
ร่างกายยังพร้อมหมายถึงว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงพีคหรือว่าช่วงขาลง ตรงๆไม่มีขาลงนะ
ไม่มีขาลงครับ ครับผม
โอเคมั่นใจเต็มที่นะมั่นใจเต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
โอเคจับมือ นะครับนี่คือคุณ
คนึงหาบัวผุดครับ
คันหนึ่งหาบัวผุดนะขอกำลังใจจากแฟนบอลแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพังงาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคครับ ก็เป็นนักเตะคนแรกที่มาจากจังหวัดภูเก็ตเพื่อมาขอเป็นสมาชิกใหม่ของพังงา FC ดูสิครับว่าคนึงหาบัวผุดเขาจะเป็นสมาชิกใหม่ของพังงา FC ได้หรือไม่นะครับ ต่อไปนะฮะต่อไปเราจะมีอีกหนึ่งคนนะจากจังหวัดสงขลานะครับแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายรณศิลป์ชาติดำนะครับ
รณศิลป์ชาติดำจากจังหวัด
สงขลาครับ
อำเ
อำเภอบางกำ
ภอบางกล่ำนะจากจังหวัดสงขลาปัจจุบันนี้ทำอะไรครับ
เพิ่งเรียนศึกษาจบครับ
เรียนศึกษาจาก
มหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลา
มหาวิทยาลัยทักษิณตอนนี้จบเรียบร้อย
ครับ
แล้ว ดีกรีของเรามีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นตัวแทนมหาลัยไปกีฬา มหาลัยประเทศไทยแล้วก็ตัวแทนกีฬาแห่งชาติครับ
ครับรู้ข่าวการคัดเลือกนักกีฬาของพังงา FC จากไหนครับ
พอดีว่าเพื่อนเป็นนักเตะอยู่อะครับแล้วก็เพื่อนให้มาทดสอบ
เพื่อนเป็นนักเตะอยู่ที่สโมสรนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
สองคนรู้สึกสองคนใช่ไหมฮะชื่ออะไรฮะ
ครับ ครับ ธัญวัฒน์แดงแก้วกับธวัชชูจินดาครับ
ธัญวัฒน์แดงแก้ว เข็มใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ ธัญ
ธวัชชูจินดา
ธวัฒน์ชูจินดาเจ้าแซนโอเคกองแบ็กกับ
แซน เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์นะครับคิดว่าเรามีความสามารถพอที่จะมาร่วม สโมสรพังงา FC ไหม คิดว่า
ก็คิดว่าพอนะครับเพราะเคยเล่นทีมเดียวกันมาก่อนกับ
ครับ
สองคนนี้
จุดเด่นของเราอยู่ตรงไหน
การ โค้ชบอลนะครับ
ครอสบอลตำแหน่งที่เราเล่นคือตำแหน่งอะไรลืมถามไป
แบ็คครับแบ็คสองข้างเลยซ้ายขวา
ซ้ายขวาเล่นได้เลยถนัดทั้งสองข้าง
ครับ ครับ
ถนัดทั้งสองข้าง คิดว่ามาอยู่พังงา FC เนี่ย มีดีอะไรที่จะให้ชาวพังงาได้ชื่นชม
มีดีครับ
เราเนี่ยมีดีตรงไหน
เข้าสามารถที่จะมาเข้าระบบของพังงาแล้วก็เสริมทีมให้ทีมพังงา แข็งแกร่งขึ้นนะครับ
นะคิดว่า เราอยู่สงขลามาอยู่พังงาถ้าเป็นนักเตะของพังงาเราต้องอาศัยอยู่ที่อาศัยอยู่ที่พังงาคิดว่าเราอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
เป็นโรคโฮมซิกไหมคิดถึงบ้าน
ไม่นะครับ
ไม่นะ
ครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
นะอายุเท่าไหร่
ครับ 24 ปีครับ
24 ปีโอเคยังแหมหนุ่มๆอยู่
ครับ
นะเต็มที่นะ
ครับผม
สู้ๆนะ
ครับ ถ้าผมได้เป็นนักเตะของพังงา FC นะครับ ผมจะ ทำเต็มที่ให้แฟนบอลพังงามีความสุขครับ
แล้ว
ช่วยส่งแรงใจเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคนะฮะ ประสบความสำเร็จโชคดีนะโอเคครับ นะฮะอีกหนึ่งคนนะครับจากจังหวัดสงขลาอำเภอบางกล่ำที่จะมาขอเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรพังงา FC นะครับ ครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งท่านนะที่ผมอยากจะเรียกเขามาเพื่อสอบถามว่า อยู่ไกลขนาดนี้ นึกยังไงถึงมาพังงา FC นะครับเขามาจากสโมสรศรีราชา FC นะครับยืนใกล้ๆนะที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแห่งนี้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชมครับลมแรงมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐวุฒิงานแข็งครับ
ณัฐวุฒิงานแข่งนะครับจากจังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่นะฮะแต่อยู่สโมสร
ศรีราชา FC ครับ
ศรีราชา FC ถามตรงๆเลยนะอยู่ศรีราชา FC เนี่ยได้ลงไหม
ได้ลงครับ
ตัวจริงหรือสำรอง
มีตัวจริงบ้างสำรองบ้างแล้วแต่ครับ
หนึ่งฤดูกาลเนี่ยมีแข่งกี่นัด
ที่ผมได้ลงอะครับ
นะฮะประมาณ
<laughs> ประมาณ10กว่านัดถึง20ได้ครับ
10 กว่านัด นะเล่นตำแหน่งอะไรฮะ
เล่นปีกขวากับศูนย์หน้าครับ
ปีกขวากับศูนย์หน้า เอ๊ะตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
ครับ
สู้ก็ได้ไหม
อายุน้อยครับ
สู้ข้างหลัง
เด็กเป็นเด็กปั้นครับ
อายุเท่าไหร่
18ครับ
โอ้โห18 ปียังเรียนอยู่นี่
ครับ
เรียนที่ไหน
เรียนอยู่ม.ปทุมธานีครับ
อ๋อม.ศรีปทุมแล้วก็ต้องมาเล่นบอลนี่สมมติมาคัดแล้วติดพังงา FC จะได้เรียนหรือเปล่า
ได้เรียนครับ มันเป็นโควต้าฟุตบอลครับ เราสามารถเข้าไปเล่นฟุตบอลให้กับมหาลัยแล้วก็ไปสอบ เขาจะเปิดโอกาสให้ครับ เพราะว่าในเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันเปลี่ยนเป็นอาชีพแล้ว
เยอะ ครับ
การที่เราจะอยู่เรียนเฉยๆ แล้วมันบางทีเราอยู่สโมสรต่างจังหวัด
ครับ
มันก็จะไปกลับไม่ได้ครับ เขาก็จะเปิดโอกาสให้ตรงนี้ครับ
อยู่กระบี่ทำไมไม่เลือกกระบี่
อ๋อ อยาก หาทีมที่แบบมีโอกาสเริ่มจากทีมเล็กๆ ให้ตัวเองมีโอกาสพัฒนาขึ้นไปก่อนครับ ทีมใหญ่ๆบางทีโอกาสมันที่จะได้เล่นมันน้อยครับ
ครับ
นี่ต้องหาทีมที่กำลังพัฒนา
ครับ
เราก็ได้พัฒนาไปพร้อมกับทีมด้วยครับ
แล้วรู้ข่าวยังไงว่าพังงาเขา คัดนักกีฬา
ได้ทราบข่าวจากในเว็บไซต์บ้างครับ แล้วก็มีที่เขาลงหนังสือพิมพ์บ้างครับ
อ๋อโอ้โหนี่ติดตามขนาดนั้นเลยนะว่าเราอยู่วงการนี้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
คิดว่า ตัวเราเนี่ยมีความสามารถพอที่จะเป็นสมาชิกใหม่ของพังงา FC ไหม
นี่ต้องขึ้นอยู่ที่ทัศนคติของโค้ชแล้วครับว่าเขาชอบสไตล์ไหนหรือว่าเขาต้องการผู้เล่นแบบไหนครับ
ก็สมมุติว่าได้เป็นสมาชิกใหม่หนึ่งในสมาชิกใหม่ของพังงา FC เนี่ย จะ ตอบแทนสโมสรพังงา FC ยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกถ้าได้เป็นก็ต้องขอขอบคุณก่อนครับที่เขาเลือกผมและให้เกียรติผมผมก็หวังว่าจะสร้างผลงานที่ดีให้กับสโมสรนี้และทำอย่างเต็มที่ที่สุด
ครับชอบใส่เบอร์อะไร
เบอร์28
28เพราะ
เป็นวันเกิดครับ
เป็นวันเกิด
ครับ
เกิดวันที่28เดือน
มีนา
มีนาคมนะฮะแล้วก็ ทาง ทีมงานขอให้ ณัฐวุฒิ งานแข็งโชคดีอ้อนแฟนบอลหน่อยอ้อนแฟนบอลหน่อย
ครับขอ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับนี่มาคัดเพื่อจะทำเต็มที่ให้กับทีมพังงา FC ครับ
โอเคโชคดี
ครับ
โชคดี โอเคนะครับณัฐวุฒิงานแข็งครับจากศรีราชา FC ช่วงหน้านะครับช่วงหน้าผมจะไปถาม ผู้บริหาร สโมสรพังงา FC บ้างนะครับว่า ฤดูกาล 2015 จะเดินทางไปในทิศทางไหนนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของนักเตะที่มาคัดตัวในวันนี้มีนโยบายแบบไหนในเรื่องนี้ช่วงหน้าเจอกันครับ